โดรนพวกนี้ไม่ใช่โดรนทหารเกรดกองทัพราคาแพง สภาพของมันคือเอาเฟรมคาร์บอนไฟเบอร์มาประกอบ ใส่มอเตอร์4ตัว แล้วใช้สาย cable tie รัดหัวรบ RPG หรือระเบิด ติดเข้าไปดื้อๆเลยครับ เป็นอาวุธต้นทุนต่ำแต่พลังทำลายสูงมาก มีข้อมูลลับเฉพาะที่ทางกองทัพภาคที่ 2 ของไทยเราเพิ่งจะออกมาเฉลย ถึงเบื้องหลังการปะทะกันในช่วง 5 วันที่ผ่านมาครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมรอบนี้ฝั่งกัมพูชาถึงลุกหนัก และโจมตีได้อย่างแม่นยำผิดหูผิดตา วันนี้คำตอบชัดเจนแล้วครับว่า นี่ไม่ใช่การรบแบบเดิมๆอีกต่อไป แต่เป็นการยกโมเดลสงครามยูเครนรัสเซีย มาไว้ที่ชายแดนบ้านเราครับ จากการที่ทหารไทยเราไปยึดซากโดรนที่ตกในพื้นที่ช่องบก และช่องอานม้ามาตรวจสอบ พบความจริงที่น่าตกใจครับ โดรนพวกนี้ไม่ใช่โดรนทหารเกรดกองทัพราคาแพง แต่เป็นโดรน FPV แบบประกอบเอง หรือที่เรียกกันว่าโดรนกามิกาเซ่แบบเดียวกับที่เห็นในข่าวสงครามยูเครนเป๊ะเลยครับ สภาพของมันคือเอาเฟรมคาร์บอนไฟเบอร์มาประกอบ ใส่มอเตอร์4ตัว แล้วใช้สาย cable tie รัดหัวรบ RPG หรือระเบิด ติดเข้าไปดื้อๆเลยครับ เป็นอาวุธต้นทุนต่ำแต่พลังทำลายสูงมาก ซึ่งทางกองทัพวิเคราะห์แล้วว่า ชิ้นส่วนต่างๆ ทั้งแบตเตอรี่ ทั้งตัวโครงสร้าง ยืนยันได้เลยว่าเป็นโดรนสายพุ่งชนเพื่อทำลายล้าง ไม่ใช่โดรนบินส่องลาดตระเวนธรรมดาครับ จุดพีคของเรื่องนี้อยู่ที่เทคโนโลยีการบังคับครับ ปกติไทยเราจะมีเครื่อง jammer หรือตัวตัดสัญญาณคลื่นวิทยุใช่ไหมครับ แต่รอบนี้ jammer เราเป็นหมันครับ ใช้งานไม่ได้ผล สาเหตุเพราะโดรนลอกนี้กัมพูชาใช้สายไฟเบอร์ออปติก ลากยาวจากคนบังคับ จนไปถึงตัวโดรนเลยครับ ไม่ได้ใช้คลื่นวิทยุทำให้เราแจมสัญญาณไม่ได้ แถมข้อดีของมันก็คือ ภาพที่ส่งกลับไปหาคนบังคับ ชัดแจ๋วระดับ HD ไม่มี delay แม้จะบินอยู่ป่าเขาหรือหุบเขาก็ตาม นี่คือเทคนิคขั้นสูงที่ต้องใช้ทักษะการบินระดับเทพเท่านั้น ถึงจะทำได้โดยสายไม่พันกันไปชนต้นไม้ซะก่อนคำถามต่อมาก็คือทหารกัมพูชาไปฝึกมาจากไหน เก่งขนาดนี้เลยเหรอ ทางกองทัพภาคที่ 2 วิเคราะห์แล้วครับว่า คนบังคับไม่น่าใช่ทหารกัมพูชาทั่วไปครับ มีหลักฐานสำคัญก็คือ ในซากโดรนและการจับสัญญาณเราพบคำสั่งเสียงภาษาอังกฤษว่า finish หลุดออกมา ไม่ใช่ภาษาที่ทหารเขมรคุยกันปกติ ความเป็นไปได้สูงมากก็คือ มีการจ้างผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเข้ามาครับ อาจเข้ามาในคราบของนักกีฬาโดรนหรือที่ปรึกษาเอกชน เพื่อมาถ่ายทอดเทคนิค หรือแม้กระทั่งลงมาบังคับเอง เป็นลักษณะของสงครามตัวแทน proxy war ที่นำบุคลากรที่มีประสบการณ์จากสงครามจริงมาช่วยกันครับ นอกจากเรื่องคนและเทคโนโลยีแล้ว อีกเรื่องที่ฝ่ายไทยเราเสียเปรียบก็คือชัยภูมิครับ ฝั่งกัมพูชาเขาฉลาดเลือกจุดโจมตีบ้าง เขาตั้งฐานบนที่สูง ช่องบกและช่องอานม้า อย่างเนิน 745 หรือเนิน 677 ลองจินตนาการดูนะครับ เขาอยู่บนยอดเขา ปล่อยโดรนบินล่อนลงมาหาเราที่อยู่ในระดับต่ำกว่า มันบังคับง่ายกว่ามาก แถมสภาพป่าทึบและหุบเขา ยังช่วยอำพรางสายไฟเบอร์ออปติกทำให้ทหารไทยเราเองมองไม่เห็น กว่าจะรู้ตัวโดรนก็พุ่งเข้ามาแล้ว สร้างความกดดันทางจิตวิทยาให้ทหารอย่างเราหนักครับ สรุปสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆเลยครับ กัมพูชาไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าไทย แต่สิ่งที่เขาทำก็คือการก๊อปเกรด A ครับ คือก๊อปยุทธวิธีจากยูเครนมาใช้ ทั้งการ modify โดรน การใช้สาย fiber optic แก้ทาง jammer และการดึงตัวผู้เชี่ยวชาญต่างชาติมาช่วย นี่ถือเป็นบทเรียนราคาแพงและเป็นโจทย์ใหญ่ที่กองทัพไทย ต้องกลับมาทำการบ้านกันอย่างหนักเลยครับว่าจะรับมือกับสงครามโดรนยุคใหม่นี้อย่างไร เพราะคู่ต่อสู้เปลี่ยนวิธีการรบไปแล้วอย่างสิ้นเชิงครับสำหรับวันนี้ข้อมูลเบื้องต้นจากชายแดนก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ